วันนี้นะคะ เราจะมา ขุดหัวชายชลกันนะ ต้นนี้อยู่กับเรามาเป็นปีแล้วค่ะ คือน้องงามมาก ใหญ่มาก ใบนี้ก็คือ เนี่ยความยาวของเขาตั้งแต่ตรงนี้ถึงนี้ คือหนึ่งไม้บรรทัดก็คือ12 นิ้วนะคะ เขาจะใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก เนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะมาผ่าหัวให้ดู นี้เราเอาน้ำฉีดนะคะ เพื่อ เปิดทาง ที่จะดึงหัวเขาขึ้นมา แล้วก็เอาน้ำฉีดออก อุ้ย หัวไม่ใช่เล็กนะคะเนี่ย หัวใหญ่มาก เห็นไหมคะ ใหญ่มาก นี่นะคะ หลังจากที่เรา ขุดน้องออกมาจากดินแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เอาน้องมาแช่น้ำไว้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่เหี่ยว นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้เขานิดนึงนะคะ ที่เราใช้ก็จะเป็น อันนี้ค่ะ ไฟซาน 20 นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีนะคะ ก็ใช้ ปูนแดงนะคะ เอาน้ำปูนแดง แช่ฆ่าเชื้อก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีไฟซานนะคะ แล้วก็ เราจะมีน้ำยาเร่งรากนะคะ ถ้ามีเอิร์ธรูทก็ใช้เอิร์ธรูทนะคะ ถ้ามี B1 ก็ใช้ตัวนี้ได้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ซูเปอร์ไทร ก็ บำรุงนิดนึง เพราะว่าเขา โดนตัดหัวนะคะ สำหรับต้นไม้ที่ต้องการการพักฟื้น แล้วก็ เราก็จะใช้ นี่ค่ะ ขุยมะพร้าวนะคะ แช่น้ำ ต่อไปก็จะเป็น เพอร์ไลท์ค่ะ แล้วก็ถ้ามี peat moss ก็ใช้ peat moss ก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่มี peat moss ก็ใช้ ขุยมะพร้าวได้ ไม่เป็นไร ผสมกันหรือไม่ผสมก็ได้ค่ะ ถ้าใช้เพอร์ไลท์ผสมกับ peat moss ก็จะดีมากนะคะ ถ้าไม่มีก็อันนี้เลย อันนี้ก็โอเคแล้ว ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ สักวันสองวัน แช่แล้วต้องถ่ายน้ำทิ้งทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาตัดหัวกันนะคะ นี่นะหัว ของ อุ้ยหก หักไปแล้วหนึ่งอัน ไม่ใช่หกแต่หัก เนี่ยค่ะ รากที่เน่าก็เอาออก แล้วเดี๋ยวเราจะตัดนะคะ อันนี้เขาเรียก ส่วนบนนี้นะคะ เขาเรียกว่าจอมนะคะ เราจะเอาไปปลูกเหมือนเดิม เราก็จะตัดส่วนนี้ ส่วนที่เป็นหัวข้างล่างออกมา เพื่อที่ จะเอามาผ่า นะคะ เพาะต่อ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหั่น อุ้ย หล่นอีกแล้วครับท่าน นี่นะคะ จะอยู่แบบนี้ โอเค นี่ ได้แล้วค่ะ สองหัว เวลาจับต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าหัวชายชลเขาจะคันเวลาถูก ไอ้ส่วนนี้ เราก็เอาปูนแดงทา ปูนแดงทา แล้วก็ ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปลูกเหมือนเดิม แล้วก็เอาใส่ถุงอบไว้เพื่อที่ ใบเขาจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ถุงอบก็ต้องใช้ปูน รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาใส่ถุงอบ เราก็ได้หัวชายชลมาแล้วนะคะ 2 หัว ซึ่ง ใหญ่พอสมควรเลยอะ ตอนนี้เขาขายกันนะคะ หัวเนี้ย เป็นหมื่นแล้วนะคะ น่าจะเกินหมื่น นะคะ เขาเอาไปผ่าขยายพันธุ์กันค่ะ เพราะตอนนี้ชายชลเนี่ย คนหากันเยอะนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะเอามา น้องแช่ฆ่าเชื้อไว้หน่อย แช่ฆ่าเชื้อ ใช้ปูนแดงก็ได้นะคะ ก่อนผ่าเราก็ฆ่าเชื้อรอบๆ อาจจะมีเชื้อโรคที่มันติดมากับดินน่ะ ก็แช่ทั้งหัวเลยนะคะ แช่ไว้สักประมาณ15 นาที 20 นาทีก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาผ่ากันนะคะ ต่อไปเราก็มาเตรียมปูนแดงนะคะ ปูนแดง ปูนกินหมากเนี่ยค่ะ เอาไว้แช่หัวที่เราหั่นแล้วอะค่ะ เป็นชิ้นๆ ฆ่าเชื้อโรค อีกทีหนึ่ง เอาล้างน้ำ เอายางออกนะคะ ยางเยอะ คันด้วย เวลาทำต้องใส่ถุงมือนะคะ ค่อนข้างคันเลยแหละ คันคะเยอ เนี่ยค่ะ เขาจะมียางเหนียวๆนะคะ ถ้าโดนมือแล้วมันจะคัน ถ้าคนไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ใส่ถุงมือจะคันมาก คันยิบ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 เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ล้างให้ยางมันออก ใส่ตะแกรง เขย่าเขย่ากับน้ำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะสะอาด เสร็จแล้วเราก็ เอาแช่น้ำปูน ฆ่าเชื้ออีกสักหน่อย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ ผ่าหัวบอนชายชลนะคะ ไม่ได้นับว่าได้กี่ชิ้น ชิ้นตา เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ แล้วก็นี่คือต้นแม่เขานะคะ ที่เราเอาหัวเขามา2ต้น แล้วก็อบใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าก็ดูว่า เราจะ มาปลูกอะไรกันต่อนะคะ สำหรับคน ที่ชื่นชอบการ ปลูกต้นไม้ ชื่นชอบสีเขียวของใบไม้นะ ก็อย่าลืม กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ